แม่ดิแม่
แม่ แม่ เดี๋ยวมาทางนี้ แม่ พูดดิ แม่ แม่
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 แม่ แม่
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 ไม่ได้หายใจเลย
แม่
พอยังพอแล้วนะพอแล้วนะ เอาแม่เปล่าแม่ แม่ เร็วอย่ามัวแต่ยิ้ม แม่ เอ๋ โอ้โห โอ๊ยตบทำไม เอา ไม่ดูเหรอไม่ดูตัวเองเหรอดูป่ะ ดูป่ะอย่างนี้แหละ นี่ด้วยกันด้วยกันนี่ยิ้มหวานรอยังรอทำไงรอทำไงวะ รอยัง รอ